ปัจจุบันนี้โรงงานไอเรพลัสของเรานะครับจะมีทีมงานทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนนะครับ ซึ่งเราจะไม่เน้นใช้พนักงานมากครับ แต่ว่าเราจะเน้นใช้นวัตกรรมจากเครื่องจักรนะครับใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโรงงานผลิตอาหารเสริมเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ เราลงเครื่องจักรไปประมาณ สี่สิบ กว่าตัวนะซึ่งเป็นโน้ตฮาวเยอรมันหรือญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พนักงานก็จะใช้ไม่เยอะครับ แต่ว่าเราจะเน้นใช้ นวัตกรรมนะครับมาบริหารตรงนี้มากกว่าครับ เพราะว่าเราเป็นโรงงานที่ต้องเน้นความสะอาด เน้นประสิทธิภาพในการผลิตครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะใช้หลักการบริหารอีกหลักหนึ่งนะครับ ก็คือหลักของการหลักธรรมะนะครับธรรมาภิบาลที่ดีนะครับ มาประยุกต์ใช้ในองค์กรในการทำธุรกิจของเรา ด้วยการตอนเช้ามีการสวดมนต์นะครับ แล้วก็นั่งสมาธิทุกๆเช้าเลย เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทุกวันนะครับพนักงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามอยู่ฝ่ายไหนก็ตามทุกๆคนนะครับ จะมารวมตัวกันครับในห้อง แล้วก็จะมาสวดมนต์เราก็จะมีการแผ่เมตตาครับให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายให้กับชาวโลกทั้งหลายนะครับ ก็เลยทำให้พนักงานทุกคนนะครับจะมีความสุขในการทำงาน และเขาก็จะมีสมาธิที่ดี แล้วเขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในครอบครัวของเขาด้วย เวลาโรงงานของเราจะมีการปาร์ตี้มีจัดเลี้ยงฉลองกัน เราก็จะสนุกสนานกันด้วยน้ำอัดลม น้ำหวานนะครับ น้ำเปล่ากัน ซึ่งเราก็สามารถสนุกได้นะครับ โดยปลอดอบายมุข นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีการแบ่งปันครับหลักธรรมะกันด้วย ในทุกเช้าพนักงานทุกคนจะต้องผลัดเวียนนะครับ หมุนเวียนกันเป็นผู้นำบุญด้วยกันมาเล่าธรรมะหัวข้อวันละหนึ่งหัวข้อนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ไอเรพลัสเราเนี่ยมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันนะครับ ในอนาคตนะครับไอเรพลัสของเราเนี่ยมีเป้าหมายในการทำธุรกิจนะครับ ก็คือเราจะเป็น world class ครับของ beauty นะครับ of the world แล้วก็ health of the world นะครับโดยเราจะตั้งเป้าเป็นอันดับหนึ่งก็คือจะเป็น beauty hub of ASEAN ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าเรามีการเปิดอาเซียนแล้วนะครับ ใน สิบ ประเทศนะครับ เราได้ไปศึกษาแล้วก็ค้นหาข้อมูลมาว่าธุรกิจนะครับบริษัทไหนนะในในอาเซียนเนี้ยที่มีความเป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจกลุ่มสุขภาพและความงาม ซึ่งประเทศไทยเราล่ะครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของสุขภาพและความงามของอาเซียนเลยนะครับ ไทยนะครับในฐานะของตัวแทนไอเรียพลัสเนี่ยเราก็อยากจะทำให้ไอเรียพลัสนะครับผลักดันให้เราเป็นอันดับหนึ่งนะครับในอาเซียนให้ได้ เมื่อเราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือเราจะเป็น world class นะครับก็คือเป็นธุรกิจเครื่องสำอางทั้งเครื่องสำอางและอาหารเสริมเนี่ยในระดับโลกนะครับต่อไป เป้าหมายในอนาคตของเราอีกก็คือเราจะเน้นพัฒนานะครับในนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเราทำกันทุกวันอยู่แล้ว เน้นหาสารสกัดใหม่ๆ เน้นหาคุณภาพสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองนะครับผู้บริโภคทั้งชาวไทยและต่างประเทศต่อไปครับ สำหรับนักธุรกิจนะครับที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับไทยให้แง่คิดอย่างนี้ครับว่ายิ่งเราเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเรากำลังมีแรง มีกำลัง มีความหวัง และมีความฝันมีพลังอย่างเต็มที่ เราต้องเอาเวลาในช่วงนี้นะครับมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับด้วยการทำธุรกิจหรือว่าทำงานของเราให้เกิดประโยชน์ที่สุด อย่าเอาเวลาที่เรากำลังแข็งแรงอยู่เนี้ยไปใช้กับสิ่งที่เป็นอบายมุขเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อะไรดีกว่า แล้วที่สำคัญเลยนะครับสำหรับคนที่อยากต้นทำธุรกิจใหม่นะครับเราต้องยึดคติว่าคุณก่อนเราทีหลังกับลูกค้าทุกๆคนนะครับก็คือให้สิ่งที่สุดกับลูกค้าก่อน เมื่อเราให้สิ่งที่สุดกับลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะให้สิ่งที่สุดกับเราคืนมาเหมือนกันนะครับเมื่อเรามีหัวใจของความเป็นผู้ให้แล้วล่ะครับองค์กรธุรกิจของเราจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วจนเราไม่น่าเชื่อเลยนะครับชาวโลกครับทั้งอาเซียนหรือว่าต่างประเทศเนี่ยต่างมีมุมมองว่าคนไทยเป็นคนที่น่าทำธุรกิจด้วย เนื่องจากว่าคนไทยเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารี มีความเมตตา แล้วก็มีความที่ให้นะครับสิ่งที่สุดกับทุกๆคนนั่นแหละครับ ในการทำธุรกิจหรือว่าทำการงานเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนด้วยหลักสามชอครับชอที่หนึ่งครับเราต้องทำทุกอย่างด้วยความชอบครับชอบและรักในสิ่งที่เราทำและชอที่สองครับคือความเชี่ยวชาญครับเมื่อเรามีความชอบแล้วเราจะต้องมีความเชี่ยวชาญด้วยเราต้องศึกษาหาความรู้หมั่นฝึกฝนหมั่นทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความเชี่ยวชาญได้ในที่สุดครับและชอที่สามครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยแหละครับก็คือความเชื่อมั่นครับเชื่อว่าเราสามารถทำได้เราก็จะสามารถทำธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนแน่นอนครับ